แม่กินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ นักเรียนก็จะแข็งแรงสดใสนะคะ เหมือนกับที่คุณแม่เนี่ยพยายามนะคะ ให้เราเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนั่นเองค่ะ นี่แหละเป็นลักษณะของทารกที่อยู่ในครรภ์มารดา สัตว์อื่นๆที่มีการตั้งครรภ์ก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะคะ นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นภาพที่ดูมหัศจรรย์มากเลยนะคะ จะเป็นลักษณะของภาพของทารกที่อยู่ในถุงน้ำคร่ำค่ะ นี่ค่ะนักเรียนคือถุงน้ำคร่ำนะคะ ที่ป่งตัวออกมาค่ะ สิ่งนี้ก็คือเกิดขึ้นในมดลูกของคนนั่นเอง โดยเฉพาะมดลูกของนะคะมนุษย์เพศหญิงนั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นนะคะก็จะมีทารกอยู่ค่ะ คอยรับอาหารนะคะ คอยนะคะ รับความรู้สึกต่างๆนะคะ จากแม่ซึ่งเป็นมารดานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณแม่อุ้มท้องเรามาเก้าเดือนเนี่ย คุณแม่ต้องรักแล้วก็อดทนต่อเราที่อยู่ในครรภ์มารดามากๆเลย ดังนั้นเราเกิดมาแล้วค่ะ เกิดมาอย่างปลอดภัย เกิดมาอย่างสมบูรณ์เป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าก็ควรจะกตัญญูแล้วก็รักคุณแม่มากๆนะคะ ให้สมกับที่คุณแม่มีพระคุณต่อเราจนไม่รู้จบเลยละค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนะ เมื่อกี้นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมว่าตอนที่เราอยู่ในครรภ์มารดาจะเป็นแบบนี้ แต่ตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เราลองดูจากภาพซ้ายมือก่อนค่ะ นี่คือปลาค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ตัวอ่อนก็เป็นแบบนี้ไล่ลงมาจนกลายเป็นปลา ส่วนซาลาแมนเดอร์อันนี้เป็นพวกจิ้งจกน้ำค่ะนะคะ ก็นี่ไงกลายมาเป็นรูปแบบนี้ ส่วนตัวนี้ค่ะ เต่าค่ะนักเรียนนะคะ มาเรื่อยๆจนกลายเป็นแบบนี้ ตัวนี้ไก่ค่ะ ลงมาเรื่อยๆเห็นไหมมีปากเล็กๆออกมาอย่างนี้นะคะ คือเจ้าไก่นั่นเอง นี่หมูค่ะเรียนหมูตัวอ่อนของหมูมาเรื่อยๆจนกลายเป็นลูกหมู นะคะ นี่คือวัวค่ะ ตัวอ่อนของวัวจนกลายเป็นลูกวัวตัวเล็กๆค่ะเกิดมา หรือน้องกระต่ายนั่นเองค่ะ รองสุดท้ายนี่เป็นกระต่ายนะคะ ออกมาเป็นกระต่ายแบบนี้ และที่สำคัญรูปสุดท้ายคนเรานั่นเองค่ะ human ค่ะ หรือคนเรานั่นเอง ก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ พัฒนามาเป็นเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งได้ออกมาเป็นคนที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะเรียน นี่แหละนะคะ คือตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ เราสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดก็ตามต่างได้รับการนะคะถ่ายทอดทางพันธุกรรม เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกับบรรพบุรุษ หรือมีส่วนคล้ายคลึงบรรพบุรุษ ดังนั้นเมื่อเรารับพันธุกรรมของบรรพบุรุษมาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะได้สิ่งที่เป็นพันธุกรรมที่จะต้องคอยสืบต่อไปเรื่อยๆ เพื่อป้องกันการสูญพันธุ์นั่นเองค่ะ ดังนั้นมาถึงตรงนี้เนี่ยนักเรียนคงพอเข้าใจนะคะว่า การสืบพันธุ์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ สืบพันธุ์เพื่อทำให้ได้ลูกหลานที่ดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปนั่นเองนะ ต่อไปค่ะเราลองมาดูอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศบ้างนะคะอันนี้ครูแอมเสริมไปให้เลยนะคะการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศหรือที่เราเรียกว่า asexual หรือ asexual reproduction นั่นหมายความว่าไม่จำเป็นต้องใช้เซลล์สืบพันธุ์ค่ะอาจจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆของสิ่งมีชีวิตสามารถขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีสเปิร์มหรืออสุจิหรือไม่ต้องมีเอ็กหรือเซลล์ไข่ จึงทำให้มีความแตกต่างนะคะกับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ ดังต่อไปนี้ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะเป็นการสืบพันธุ์แบบที่ไม่ต้องอาศัยเซลล์สืบพันธุ์ตรงนี้ปากกาดินสอเอาขึ้นมาจดไว้หน่อยนะคะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะเป็นการสืบพันธุ์แบบที่ไม่ต้องอาศัยเซลล์สืบพันธุ์ไม่ต้องมีสเปิร์มหรือไม่ต้องมีอสุจินั่นเองและไม่ต้องมีเอ็กหรือไม่ต้องมีเซลล์ไข่ก็ได้นะคะ จดไว้ด้วยนะคะ ตัวต่อไปค่ะเราลองมาดูนะว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศได้แก่อะไรบ้างการแบ่งตัวค่ะเรียนเอ๊ะเป็นยังไงการแบ่งตัวคุณครูจะให้นักเรียนนึกถึงมีแตงโมอยู่ลูกหนึ่งค่ะถ้าเราผ่าแตงโมครึ่งซีกเราก็จะได้แตงโมออกมาสองซีกซึ่งสองซีกนี้จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากนั่นแหละนะคะเป็นการแบ่งตัวดีๆนั่นเองซึ่งเราจะได้ลูกหลานที่คล้ายกันมากค่ะอย่างการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยนักเรียนอาจจะได้ดวงตาของคุณพ่อมาหรือจมูกคล้ายๆกับคุณแม่หรือริมฝีปากคล้ายกับคุณแม่หรือคุณพ่อก็ตามซึ่งเป็นลักษณะที่ผสมระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่แต่ถ้าเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยค่ะ มันจะเหมือนกันหมดเลยค่ะ คือถ้าออกมาจากในส่วนของแม่ก็จะเหมือนแม่ทุกประการถ้าออกมาจากชิ้นส่วนของร่างกายของพ่อก็จะเหมือนพ่อทุกประการดังนั้นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยถือว่าจะได้ลักษณะที่ไม่หลากหลายค่ะเหมือนนักเรียนถ่ายเอกสารเลยก็คือออกมาเหมือนต้นฉบับเป๊ะ ออกมาเหมือนต้นฉบับเป๊ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่คือข้อแตกต่างนะ เพราะฉะนั้นเช่นการแบ่งตัวค่ะหรือการแตกหน่อมันก็จะมีหน่อเล็กๆค่ะยื่นออกมาใช่ไหมคะแล้วก็กลายเป็นนะคะสิ่งมีชีวิตตัวใหม่หรือต้นใหม่เหมือนหน่อค่ะที่ออกมาจากต้นไผ่ที่เราเรียกหน่อไม้นะคะก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นไผ่ซึ่งเหมือนเดิมทุกประการค่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะเป็นการงอกใหม่งอกใหม่หมายความว่ายังไงนะคะ ก็คือการที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยอาจจะเกิดการแตกหักออกเป็นสองท่อน แล้วก็งอกมาค่ะทำให้สมบูรณ์ก็เลยได้ออกมาเป็นสองตัว นั่นคือการเพิ่มจำนวนสิ่งมีชีวิต ก็คือการเพิ่มจำนวนนะคะของสิ่งมีชีวิตให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จากหนึ่งต้องเป็นสองจากสองต้องเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่มีการเพิ่มจำนวน เช่นหางของจิ้งจก จิ้งจกเนี่ยเวลามันสลัดหางนะคะ หางมันก็จะงอกออกมาใหม่ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะกลายเป็นจิ้งจกตัวใหม่ นั่นแสดงว่ายังเป็นจิ้งจกตัวเดิม สิ่งมีชีวิตที่ถือว่าสืบพันธุ์ได้ต้องเพิ่มจำนวนเซลล์ได้นั่นเอง และเพิ่มจำนวนสิ่งมีชีวิตได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูต่อนะ การแบ่งตัวค่ะ การแบ่งตัวนะคะ เราจะเรียกว่าการแบ่งตัวเนี่ยเป็นตัวเป็นสองส่วน คือตัวมันเนี่ยอาจจะมีสองส่วนด้วยกัน เช่น เราจะใช้ภาษาอังกฤษคำว่า binary fission binary fission B I N A R Y binary fission ค่ะ F I S S I O N fission binary fission การแบ่งตัวออกเป็นสองส่วนค่ะเรียนอ่ะก็คือการแบ่งส่วนของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ออกเป็นสองส่วนเหมือนนักเรียนนะคะ หักไม้ออกเป็นสองท่อน เหมือนเรียนผ่าแตงโมออกเป็นสองซีก เหมือนนักเรียนแกะส้มออกเป็นสองซีกนั่นเองนะคะ ขนาดจะเท่ากันเลยค่ะ แล้วลักษณะที่ออกมาก็เท่าๆกันด้วยพันธุกรรมก็เป็นไงเหมือนกันหมด นี่คือ binary fission หรือที่เราเรียกว่าการแบ่งตัวเป็นสองส่วนจำนะคะ เอาใหม่นะ การแบ่งตัวเป็นสองส่วน ก็คือการที่นะคะสิ่งมีชีวิตเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วน ลักษณะเท่ากัน พันธุกรรมเท่ากัน พันธุกรรมเหมือนกัน ขนาดก็พอๆกันเลยค่ะนะคะ นี่คือการแบ่งออกเป็นสองส่วน เราลองมาดูตัวอย่างของภาพดูนะคะนะเช่นอะมีบาค่ะอะมีบาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งตัวออกเป็นสองส่วนได้ดังต่อไปนี้ค่ะ นี่นะคะ การแบ่งตัวออกเป็นสองส่วน นี้เจ้าอะมีบารูปร่างเหมือนกับไข่ดาวเลยค่ะ มันก็จะหลุดออกเป็นสองส่วนค่ะ แล้วก็จะได้ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนี่หนึ่งตัวนี่หนึ่งตัวกลายเป็นสองตัว เพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆเว้าแหว่งหลุดออกจากกันค่ะ แล้วก็งอกนะคะ เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ เพราะฉะนั้นจากอะมีบาหนึ่งตัวก็กลายเป็นอะมีบาสองตัว จากสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งตัวก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสองตัว จึงเรียกการแบ่งตัวค่ะ ยากไปไหม ได้นะ ได้หรือเปล่า อ่า นี่นะหนึ่งแล้วนะคะ การแบ่งตัวนะ สองค่ะ นี่ก็เป็นภาพของเจ้าอะมีบาเหมือนกันนะคะก็จะเกิดจากหนึ่งตัวกลายเป็นสองตัวจากหนึ่งตัวกลายเป็นสองตัวมันใช้ขาเทียมของมันนะคะใช้ในการกินอาหารด้วยค่ะอ่านะ ต่อไปนี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งการแบ่งตัวสองส่วนของเจ้าอะมีบาค่ะจากหนึ่งตัวนะคะค่อยๆเพิ่มเป็นสองนะคะแล้วก็เห็นเป็นสองตัวอย่างชัดเจนมากๆค่ะนี่นะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะนี่ลำดับที่หนึ่ง สองค่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ ก็ได้ออกมาเป็นสองตัวจากหนึ่งเห็นไหมเป็นสองจากหนึ่งเห็นไหมเป็นสองนะคะเราเรียกแบ่งตัวเป็นสองส่วนค่ะ ต่อไปอีกวิธีการหนึ่งค่ะการแตกหน่อค่ะการแตกหน่อนั่นเองนะคะการแตกหน่อเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า budding ค่ะการแตกหน่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า budding ค่ะการแตกหน่อหรือ budding นะคะ B U D D I N G ค่ะ budding การแตกหน่อก็คือการที่สิ่งมีชีวิตมีการยื่นนะคะ มีการยื่นค่ะ ในส่วนของนะคะร่างกายของมันนะคะหรือส่วนต่างๆออกมาเป็นหน่อเล็กๆแล้วหน่อนั้นก็จะหลุดออกไปค่ะแล้วก็จะเจริญไปเป็นตัวใหม่หรือต้นใหม่ต่อไปค่ะ นี่นะคะสิ่งมีชีวิตมีการงอกส่วนเล็กๆออกมา เรียกว่าหน่อ เมื่อหน่อหลุดออกมาค่ะเจริญเป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่พันธุกรรมเหมือนกับพ่อแม่ทุกประการทวนนะคะการแตกหน่อก็คือสิ่งมีชีวิตมีการงอกส่วนเล็กๆออกมาเรียกว่าหน่อ เมื่อหน่อหลุดออกมาจะเจริญเป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ และพันธุกรรมก็จะเหมือนพ่อแม่ทุกประการเราเรียก budding เราเรียก budding หรือการแตกหน่อนั่นเองค่ะ อลองมาดูเลยค่ะ ตัวที่สามารถแตกหน่อได้เช่นจดตัวอย่างไว้หน่อยนะคะไฮดราเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กค่ะยีสต์ที่เอาใส่ขนมปัง หรือกล้วยค่ะ ไผ่แล้วก็ดอกกล้วยไม้ค่ะ นะคะเช่นอันนี้เป็นภาพจำลองนะคะก็คืออย่างเจ้าไฮดราเนี่ยนะคะก็จะมีนะคะหน่อเล็กๆค่ะนะคะพอหน่อเล็กๆของมันหลุดออกมาก็จะเจริญไปเป็นนะคะไฮดราตัวใหม่ซึ่งหน้าตาจะเหมือนกับพ่อแม่ทุกประการเลย เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกันสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศตรงที่ว่า หน้าตาหรือลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะไม่หลากหลายเลยค่ะเรียนพ่อแม่เป็นยังไง ลูกก็จะออกมาเป็นแบบนั้นซึ่งจะคล้ายคลึงกันมากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่านะคะเป็นลักษณะที่เราควรทราบค่ะเกี่ยวกับการนะคะสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศด้วยจำนะคะนี่คือไฮดราค่ะหน่อของมันพอหน่อของมันหลุดออกมา ก็มีลักษณะเหมือนพ่อแม่ทุกประการเจริญต่อไปนั่นเองค่ะ ได้ไหมพอได้นะคะ เรามาดูตัวต่อไปเลยดีกว่านี่ค่ะเป็นภาพของหน่อของไฮดราอันนี้เป็นภาพที่ถ่ายโดยนะคะการขยายมาเรียบร้อยแล้วส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์มาเรียบร้อยแล้วค่ะเรียนนี่นะคะ เป็นหน่อเล็กๆค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราต้องขยายนะคะโดยการใช้กล้องพิเศษเราจะเรียกว่ากล้องจุลทรรศน์แล้วก็ถ่ายภาพออกมาซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขนาดเล็กมาก เล็กแค่ไหนเอาเป็นว่าเล็กจนกระทั่งนักเรียนไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า คือตาเปล่าของเราเนี่ยค่ะเป็นอวัยวะประสาทสัมผัสที่มีข้อจำกัด เหมือนกับคนที่สายตาสั้นยังต้องใส่แว่นตาเพื่อขยายถูกไหมคะแล้วอย่างแว่นขยาย ที่เราใช้ส่องดูนะคะสิ่งต่างๆก็ยังนะคะใช้ขยายดวงตาของเราอีกทีหนึ่งดังนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นภาพที่นะคะถือว่าขยายมาเรียบร้อยแล้วจึงเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะนี่ค่ะเป็นหน่อของไฮด้ายื่นออกมาค่ะนี่เห็นชัด ชัดเจนมากนะคะตัวนี้เป็นหน่อเล็กๆค่ะนี่ก็หน่อเล็กๆหน่อเล็กๆอันนี้มันพร้อมจะหลุดละ เดี๋ยวถ้ามันหลุดออกมานะคะมันก็จะเจริญเป็นตัวใหม่ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองดูสิ จากเนี่ยไฮด้าหนึ่งตัวนี่หนึ่งหน่อนี่หนึ่งหน่อนี่ก็อาจจะมีอีกหนึ่งหน่อดังนั้นจากหนึ่งตัวก็จะกลายเป็นสองตัวสามตัวสี่ตัวโอ้โหเพิ่มจำนวนเยอะแยะมากมายมหาศาลนะคะดังนั้นหน้าตากับพันธุกรรมก็จะเหมือนกันกับพ่อแม่ซึ่งเป็นต้นตอของพันธุกรรมเลยค่ะ นี่แหละนะคะเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศอีกรูปแบบหนึ่งนะคะการแตกหน่อค่ะ อ่าต่อไปการงอกใหม่ค่ะชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นการงอกใหม่ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า regeneration ค่ะ R E G E N E R A T I O N regeneration การงอกใหม่ งอกใหม่หมายความว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยอาจจะหักออกเป็นสองส่วนแล้วมีการงอกส่วนที่ขาดหายให้สมบูรณ์ค่ะพอสมบูรณ์เรียบร้อยก็จะได้จำนวนสิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้น เหมือนกับนักเรียนนะคะหักไม้ออกเป็นสองท่อนแล้วไม้สองท่อนนั้นน่ะก็จะเจริญเป็นไม้ที่สมบูรณ์ได้ไม้มาสองท่อน เช่นเดียวกันกับสิ่งมีชีวิตที่มีการงอก